สวัสดีครับผม วันนี้มาเห็ดเมนูของหวานครับพี่น้อง นี่ครับผม หลังจากที่เก็บมาครับเมื่อคืนฝนตกแห้งครับผม
โอ้ย
นี่คือบักม่วงน้อยครับผมบักม่วงสุกนะครับ เก็บตอนบ่ายๆค่ำๆแก่ๆจังหน่อยครับพี่น้อง นี่ไม่ออกก็ลูกสาวกำลังปาดอยู่ครับผม
ตอนแก่ๆ
ต้องตัดขัวก่อนนะครับผมปาดขัวแล้วก็มาใส่น้ำพี่น้องแบบนี้นะครับผม
ตัวกับเพื่อนปานหัวของว่า
นี่ก็มักจังมะขูดนะครับนี่พี่น้อง วิธีทำครับ เนื้อเหลืองๆครับหวานๆเลยครับผม เพื่อที่จะเอาไปกวนนะครับ วันนี้ก็ไปให้ง่วงครับพี่น้อง เปลือกมันครับ แดดแน่แล้วพี่น้อง ปาดหัวครับผม ทำเร็วๆเด็ก
ใครเด็กวะ
เหลืองงามๆเลยครับพี่น้อง ตากแดดครับ
ถ่ายตอนกวนแล้วก็ถ่ายถ่ายตอนตาก
สวยงามทีเดียวครับพี่น้อง
ไอ้สวย
มันนี่ได้เวียครับขยันขันแข็งครับลูกสาวครับ ดิวอินดี้ครับ
ตีออกเลย
ห่วย ไอ้ว่าแค่หนังว่า
เอาเอานั่นใส่มัน
นี่ครับใบตองครับพี่น้อง บางบ้านเจ้าก็ใส่ใบจานนะครับ จะใบน้อยกว่านี้ครับพี่น้องแต่จะเค็ดใหญ่ หรือว่าเขาเทใส่พลาสติกไปเลยนะครับก็ตัดเอา อันนี้จะแกะเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมองตากครับผม แดดออกตากบักม่วงแผ่นครับผม เป็นวิธีครับ เต็มเลยนะครับ บนอีกชุดหนึ่งครับ ชุดนี้ได้แดดนึงแล้วครับผมนี่ชุดนี้จะออกแดงๆเข้มๆครับ ซึ่งแต่แกะหลอกผมว่าปีนทางนะครับ หลอกมาแล้วสลับทาง ตากแดดนะครับพี่น้อง ชุดนี้คือแกะแล้วครับ ส่วนนั้นยังตากใหม่ๆครับผม ไปไล่นะครับผมช่วงนี้ ม่วงหน่อยกำลังสุกครับ ชีวิตเป็นบาทครับผม นะครับ ตากบักม่วงแผ่นนะพี่น้อง
ทำไมนะ
อ้าวเคยมือกล่องครับเนาะเนาะ จะวางเป็นแผ่นนะครับ เอาละครับ กลับมาเอาหนึ่งครับ อืม เอาเอาเอาจะล้มครับล้มครับ ทำงานหนักมากเลยครับขาอ่อนครับ หลิวอินดี้ครับ เสร็จแล้วครับแล้วก็ไปเอาใหม่อีกนะครับ